Like a light, left through the flight.
ฮาโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOD USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Valor Pass ซีซั่นที่ 58 นะครับแล้วก็จะมาบอกเพื่อนๆว่า Valor Pass ซีซั่นนี้สามารถรับฟรีได้นะครับใครอยากได้ฟรีต้องดูคลิปนี้นะครับผมแล้วก่อนอื่นเลยยังไงก็ขอแค่คนละ1ไลค์ฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะแล้วก็สามารถตามไปดูกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับผมก็รับสกินฟรีอีกเหมือนกันนะครับเป็นสกิน collab ฟรียกเซิร์ฟนะครับเป็นสกินของชีออนนั่นเองนะครับผมสามารถตามไปดูในคลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยจะฝากนะครับผมโค้ดผู้เล่นใหม่แล้วก็โค้ดผู้กลับมาเล่นนั่นเองนะครับใส่ได้จากหน้าแรกโค้ดอลิสตรงนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับโค้ดใกล้จะหมดแล้วนะทุกคนรีบไปใส่นั่นเองนะครับก็ตามนี้เลยเนาะโค้ดผู้เล่นใหม่สมัครไม่เกิน10วันเล่นถึงเลเวล5นะครับส่วนโค้ดผู้เล่นเก่านะครับก็ไม่ได้เข้าเกม30วันสามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับตอนนี้น้อง Valor Pass ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมมาสอนรับฟรีก่อนแล้วกันนะครับวิธีการรับฟรีนะทุกคนดูคลิปนี้แล้วอย่าเพิ่งซื้อนะครับผมนะวิธีการรับฟรีง่ายๆเลยนะครับมันจะมีกิจกรรมแจกคูปองการันตี510คูปองจากกิจกรรมนี้นะครับผม1พฤศจิกาประกอบภาพ9ปีการันตี510คูปองซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยรับฟรีได้ทุกคนยกเซิร์ฟนะครับในวันที่1พฤศจิกายนนั่นเองนะครับใครเข้ามาดูคลิปนี้อย่าเพิ่งซื้อตอนนี้นั่นเองนะครับผมรอเก็บคูปองตัวนี้ก่อนแล้วเอาไปซื้อนะครับวิธีการซื้อ Valor Pass นะครับมันจะไม่สามารถซื้อล่วงหน้าได้นะทุกคนนะแต่ว่ามันสามารถเอาไปซื้อในร้านค้าได้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งในร้านค้าวิธีการเข้าเพื่อนๆกดร้านค้าตรงนี้เลยแล้วก็กดที่ไอเทมนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่กดมานะครับมันจะขึ้นรูปแบบนี้เลยนั่นเองนะครับแต่ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกอย่าเพิ่งซื้อนะครับเพราะถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อไปเนี่ยมันจะเป็น Valor Pass ของซีซั่นนี้นั่นเองนะครับต้องรอเป็นวันที่1ก่อนนะครับผมมันถึงจะเปลี่ยนใหม่เป็น Valor Pass ซีซั่นที่58นั่นเองนะครับผมนะก็เพื่อนๆซื้อได้ทุกคนนะก็มีเพื่อนๆถามกันมาเยอะมากคูปอง limited ซื้อ Valor Pass ได้ไหมซื้อได้นะครับกดร้านค้ากดไอเทมนะครับเจอหน้าต่างแบบนี้ตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่า Elite นะครับมันก็จะมี299กับ549นั่นเองนะครับผม299เนี่ยที่จริงก็สามารถเก็บได้แล้วนั่นเองนะครับผมก็ได้สกินทุกตัวเหมือนกันนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นวิธีการรับฟรีนะครับผมใครอยากได้ฟรีรอก่อนนะทุกคนส่วนวันนี้นะครับผมจะมาซื้อแบบล่วงหน้าให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะครับผมนี่ตอนนี้กิจกรรมก็มาแล้วนะครับมี3สกินนะมีวิปมีเอนโซแล้วก็มีโอเมก้านะครับผมมากดรับไปเลยครับผมซื้อ Valor Pass รอบนี้ก็ได้กรอบโปรไฟล์วิวับด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดซื้อแบบปกติเนี่ยมันก็มีโอกาสได้กรอบโปรไฟล์เหมือนกันนั่นเองนะทุกคนนะสำหรับ ตรงนี้เนาะโอเคก็ซื้อล่วงหน้านะครับอยู่ที่549นะครับกดไปเลยครับผมนี่โอ้โห ได้เยอะมากครับผมนี่กรอบโปรไฟล์วิบวับรอบนี้สวยนะทุกคน กรอบโปรไฟล์รอบนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับวิบวับใช้ได้เลย แล้วก็ได้สกินเอนโซมาเลยนะครับได้สกินของวิปนะครับผมแล้วก็สกินของโอเมก้าแบบบัตรเช่านะครับแล้วก็ไปทำภารกิจเก็บเพิ่มเอาที่หลังได้นะครับแล้วก็ได้ชุดแต่งของเอนโซนะครับได้เหรียญแล้วก็ได้ค่าผลงานได้เลยนะครับผมโอเค ตอนนี้เราซื้อเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ เข้าไปดูในคลังได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับของรางวัลจะถูกส่งเข้าไปในคลังเนาะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับไป โอเค กดเปิดเลยครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็นสกินของโอเมก้านะครับผมสกินนี้จะอยู่เลเวลสุดท้ายเนาะก็คือเลเวลที่60นั่นเองนะครับผมนะสำหรับสกินนี้นะครับมีเอฟเฟกต์สกินด้วยนะครับผมก็ใครที่ชอบเล่นโอเมก้าค่อนข้างเท่เลยนะครับโอเมก้าพอเข้ามาจริงๆแล้วผมเห็นด้วยตาตรงนี้แล้วค่อนข้างสวยนะทุกคนนะคือแบบตอนแรกผมไปดูรีวิวมาเนี่ยมันอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับแต่อันเนี้ยค่อนข้างสวยเลยนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ซื้อล่วงหน้าไปแล้วเนี่ยสกินมันน่าจะถูกส่งเข้าไปเลยนะครับผมไม่ต้องไปเปิดอีกนั่นเองนะครับผมส่วนเอนโซเนี่ยคิดว่าก็น่าจะมาแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมน่าให้ดูนี่เอนโซมาแล้วนะทุกคนให้ดูกันทีนึง เอนโซสปินสกินตัวนี้นะครับผมเป็นสกินระดับ limited ก็สวยเหมือนกันนะนี่สกินเอนโซเท่ใช้ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับผมสกินของน้องวิปนะครับก็ค่อนข้างเสียดายนะที่แบบไม่มีเอฟเฟกต์นะเพราะว่าโมเดลเนี่ยค่อนข้างสวยนะนี่คือถ้าเกิดมีเอฟเฟกต์เนี่ยผมคิดว่าสกินนี้ทุกคนก็น่าจะเล่นกันหลายคนเลยนะครับผมสำหรับสกินเอ็นเอ้ยสกินวิปสกินนี้นั่นเองนะครับนี่เป็นไงน่ารักนะทุกคนโอเคนะครับไปเดี๋ยวเรามาใส่กรอบให้ดูแล้วกันนะครับกรอบทำดีมากทุกคนดูดิ คือกรอบสวยนะครับผมซึ่งกรอบตัวเนี้ยเอานี้ออกไปยังเท่กว่าเลยเดี๋ยวผมเอานี้ออกจะได้เห็นกรอบมันแบบชัดๆนะครับไม่ต้องไปเห็นแบบบังหัวนะครับผม กรอบผมไปไหนละนี่ทุกคนกรอบนะครับผมเท่ไหมผมคิดว่ากรอบเข้ารอบเนี้ยสวยมากนะครับผมมันวิบวับแบบใช้ได้เลยนะครับก็แนะนำว่าควรเก็บนะสำหรับกรอบตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนสกินให้ดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเอาเป็นน้องวิปก่อน ตั้งโปรไฟล์น้องวิปนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับน้องวิปนั่นเองนะครับก็มีขยับด้วยนะนิดหน่อยนะครับขยับเยอะกว่าเอเลนดอร์อีกเอเลนดอร์เมื่อกี้ยังไม่ขยับเลย <laughs> แล้วก็ตัวต่อไปครับผมเอนโซครับเอนโซเอนโซนี่โอเคเอนโซตั้งโปรไฟล์ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างเท่เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็ถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวเอฟเฟกต์สกินทั้ง3ตัวนี้เลยนะครับผมก็ไปรับชมกันเลยครับ
Everything is blessed by the light. Thou art wanted!
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมถูกปลอดภัยเจ้าเดียวในไทยที่ผ่อนได้
ทุกการเติมจะได้ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไปได้อีก
พิเศษเติมเว็บลุ้นแพ็คฟรีทุกชั่วโมง เติมได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line และอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนะเติมได้ทุกเกมชั้นนำนะครับ การันตีผู้ติดตามโคตรเยอะนะครับ แล้วจะรออะไรกันเล่า
Everyone shall assist in thine execution! Everyone shall assist in thine execution! Everyone shall assist in thine execution! Everyone shall assist in thine execution!
มาหลบด้านหลังข้า
Witness this! Everyone shall assist in thine execution!
Told me to take good care of this body. Attacking target. Attacking target. Core defense mode activated.
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.